ทางด้านของสรส.ก็ยังคงคุมเข้มพื้นที่นะครับหลังจากที่มวลชนประกาศว่าจะมาปิดล้อมนะครับขณะที่ผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยหรือสรส.เปิดเผยนะครับว่าได้มีการเตรียมสถานที่สำรองไว้แล้วหากสรส.ถูกยึดครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือผอ.สรส.กล่าวว่าเมื่อวานที่ผ่านมามีการประชุมระหว่างคณะทำงานของรัฐบาลและคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ข้อยุติว่าวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้จะต้องมีการจัดการเลือกตั้งเกิดขึ้น รัฐบาลมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม โดยระบุว่าทุกวันนี้ที่มีปัญหาเกิดขึ้นเพราะนายสุเทพ เทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏได้ปลุกระดมมวลชนไปตามสถานที่ต่างๆ ขณะที่ตำรวจเองก็ไม่เคยขัดขวางการชุมนุมทั้ง 7 เวทีของม็อบประชาธิปัตย์แต่อย่างใด มีเพียงมวลชนเท่านั้นที่ออกมาภายนอกพื้นที่จึงเกิดความวุ่นวายขึ้น ทั้งนี้ยังตั้งข้อสังเกตเหตุที่แกนนำม็อบประชาธิปัตย์บางรายเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้แต่กลับไปปิดกั้นผู้อื่นไม่ให้ลงคะแนนพร้อมยืนยันทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายครับ
วันนี้ที่เกิดเหตุยุ่งเหยิง เพราะนายสุเทพเทือกสุบรรณ ปลุกระดมผู้มาชุมนุม ให้ออกไปอาละวาด ตามสถานที่ต่างๆ ถ้าชุมนุมโดยสงบ มือเปล่า อหิงสา ปราศจากอาวุธอย่างที่นายสุเทพพูด เรื่องราวต่างๆจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ท่านผู้บัญชาการนครบาล น.1 ไม่เคยส่งตำรวจ เข้าไปขัดขวางการชุมนุมทั้ง7เวทีของนายสุเทพ มีแต่นายสุเทพ ส่งผู้ชุมนุม ออกมาเกะกะละลาน ในโบราณเขาเรียกว่าการกระทำอย่างนี้ คืออันธพาล
ส่วนวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ขอให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากอย่าเกรงกลัวการออกมาใช้สิทธิ์โดยได้มอบหมายพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลการเลือกตั้งโดยจะมีการวางกำลังทุกเขตโดยขอให้ประชาชนสบายใจหากผู้ชุมนุมปิดล้อมเขตอีกก็จะไม่ยินยอมอย่างเด็ดขาดแต่ตำรวจก็จะยังคงดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามนะครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้ฝากเตือนไปยังผู้ให้การสนับสนุนการชุมนุมที่เป็นนายทุนด้านต่างๆว่าจะมีความผิด นอกจากนี้ยังกล่าวถึงเหตุรุนแรงในพื้นที่การชุมนุมโดยเชื่อว่าจะมีเหตุเกิดขึ้นอีก ขณะที่บรรยากาศการดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณสโมสรตำรวจและกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดซึ่งใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานของศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมายังมีการวางกำลังตำรวจคุมเข้มพื้นที่ทั้งในและนอกอาคารกว่า 70 กองร้อย โดยมีการวางแนวแบรีเออร์และลวดหนามบริเวณปากทางเข้าพื้นที่ และวางกำลังประจำจุดต่างๆเพื่อความสงบเรียบร้อยกรณีที่ม็อบประชาธิปัตย์ประกาศก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีการบุกพื้นที่สรส.ในวันนี้แต่ว่าล่าสุดได้มีการประกาศยกเลิกการเดินทางมาของม็อบประชาธิปัตย์แล้ว แต่เพื่อการรักษาความสงบเรียบร้อยจึงยังคงมีการคุมเข้มสถานที่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งขณะนี้ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบระบุว่าหากสถานที่ปฏิบัติงานที่นี่ถูกปิดล้อมก็มีการเตรียมสถานที่สำรองเอาไว้แล้ว ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏที่ขู่ว่าจะนำมวลชนไปปิดล้อมสรส.เมื่อคืนนี้อ้างนะครับว่าจะไม่มีความปลอดภัยจึงแจ้งยกเลิกการปิดล้อมสรส.ครับ